เอาละค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้ถือว่าสายๆกำลังดีใกล้เที่ยงเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็ช่วงอาหารการกินก็น่าจะพูดได้ แล้วก็คงจะ
เตรียมจะหิวเข้ามาแล้วนะคะ
นะเตรียมตัวทำอาหารเที่ยง อาหารกลางวันให้กับสมาชิกในครอบครัว หรือว่าเพื่อนฝูงที่จะมาเยี่ยมเยียนอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นน่าจะเหมาะที่จะพูดถึงอาหารเหมือนเช่นเคย เหมือนเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะ กับช่วงนี้ครัวของขาบพบกับคุณขาบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณสุทธิพงษ์ สุริยะนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะจากขาบสตูดิโอเมื่อวานนี้ยังไม่ได้บอกเลยว่าคุณขาบนั้น มีสตูดิโอของตัวเอง แล้วก็รับสอนด้วยในเรื่องของ food stylist แล้วก็ kitchen
ครับ ใช่ครับ ก็หลักๆก็คือว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเริ่มมาจาก ความชอบจากใจข้างในขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำอะไรที่เป็นความชอบเนี่ยมันจะทำได้ดี
ค่ะ ทำได้ดีใช่นะ
ครับ
ถึงได้บอกอาจารย์จินอาจารย์จินมาช่วย
ค่ะ
พี่สาวทำรายการวิทยุก็เลยบอกว่า มันต้องมีความตั้งใจก่อน แล้วก็เรื่องเวลาเนี่ยอาจารย์จินใช้ได้เลย อาจารย์จินมาทันเวลา ขอให้มีความตั้งใจแล้วก็
ครับ
กล้าลองผิดลองถูกก่อน แล้วเดี๋ยวมันก็จะคล่องขึ้นไปเอง
ถูกต้องครับก็หลักๆที่ผมทำก็คือว่าผมเริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองชอบคือที่บ้าน ทำร้านอาหาร
อืม
นะครับก็ทำอาหารโดยความชอบอยู่แล้วแล้วก็ชีวิตก็ อะไรคือเดินทางเข้าสู่การทำหนังสือแต่ว่าอยู่ใน
อืม
section ที่เป็นไลฟ์สไตล์เป็นเรื่องอาหารท่องเที่ยว
อืม
รสนิยมซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของศิลปะ
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งเรื่องอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะ
ศิลปะการใช้ชีวิต แล้วก็
ใช่ครับ
อาหารเป็นอะไรที่จำเป็น
ใช่ครับ
นะมัน
และมันก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตและก็การทำให้ชีวิตดูดี
อ่า
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แบบแยกก้อนออกจากกันไม่ได้
อ่า
อืม
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ผมยิ่งทำไปก็ยิ่งสนุกยิ่งทำไปก็ยิ่งเพลิน
ค่ะ
แล้วยิ่งทำแล้วก็ยิ่งพัฒนาฝีมือขึ้นเป็นทวีคูณทวีคูณ
อือฮึ
ก็ จากเมื่อ10 ปีที่แล้วจนวันนี้ก็คือเข้าไปสู่ทุกวงการเลย งานสิ่งพิมพ์งานโฆษณารายการทีวีทุกอย่างเลยฮะ
อือฮึ
ก็ได้ทำมาหมด
ค่ะ
จนรู้สึกว่า อิ่มตัวก็เลยมาเปิดสตูดิโอ
อืม อืม
ที่จะทำงานเพื่อสร้างสรรค์ในเรื่องของ อาหารให้กับอาหารไทยเพราะว่าสิ่งที่ผมมองก็คือว่า
อือฮึ
เราจะเอาวิชาชีพสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้วอะ ชั่วโมงบินเรามีมากแล้วเราอยากจะส่งเสริมเรื่องของอาหารไทยให้เดินทางไปสู่สากลโดยใช้มุมมองและมาตรฐานสากลนะครับต้องบอกว่ามาตรฐานสากล
ค่ะ
เพราะเรากำลังจะ ทำเรื่องของสากลให้เป็นเรื่องเดียวกันเ
อืม
ค่ะ
พราะว่าบางคนเวลาเขาทำอาหารไทยพอไปสู่ตลาดสากลนะ คือรสชาติผ่าน แต่สไตล์หรือรสนิยมไม่ผ่าน
อืมอืม
พอไม่ผ่านแล้วก็จะถูกเขากดเรื่องราคา
อืม อืม
อืม
ก็เหมือนกับการแต่งตัวเราอะครับ
ค่ะ
บางทีเราเห็นเสื้อผ้าสวยๆเนี่ย เราไม่สนใจเรื่องราคาเลย
อืม
เราสนใจคือก็เราชอบ
เราชอบ
ก็เราอยากจะได้อ่ะ
ก็เราอยากจะได้เท่าไหร่เราก็จ่าย
เออ ใช่ขนาดเป็นคนประหยัดนะมาเจออะไรที่แบบอย่างเนี้ยเสื้อผ้าหรือว่าอาจจะเป็นน้ำหอมเครื่องสำอางก็ยอมจ่าย
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
เพราะว่าทุกคนมันจะต้องมีจุดอ่อนที่ต้องยอมแพ้อ่ะ
ใช่
ใช่ครับเขาเรียกว่าจุดภายในที่
อา
อืม
เป็นเรื่องความชอบส่วนตัว
ใช่
อือฮึ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้
ค่ะใช่
ค่ะ
คือถ้าทำให้พอใจอ่ะ จ่ายเต็มที่เลย
เป็นความสุขอ่ะเอาเป็นว่าเนาะ
ถูกต้อง
เป็นความ
ใช่
เป็นรางวัลชีวิตสักหน่อย
อืมอืมใช่
ใช่เรื่องอาหารก็เหมือนกันก็เลยว่าอยากจะส่งเสริมเรื่องของอาหารไทยแล้วก็วิธีคิดแบบว่า เรื่องของโอท็อปไทย
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งคนไทยกำลัง บูมกันมากเลยทั่วประเทศรัฐบาลส่งเสริมโอท็อปมากเพราะบ้านเรานะไปที่ไหนที่ไหนก็ของกินอื้อซ่าเลย
เยอะมากจริงๆนะเมืองไทยเนี่ยของกินเยอะมากๆแล้วก็หาได้ตลอดเวลา
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะแล้วอร่อยด้วยนะคะ
อือฮึ เออ
ใช่ครับแล้วก็แต่ละที่แต่ละที่นะฮะบ้านเราเนี่ยมันไม่ดีอย่างก็คือว่าทุกๆที่อะมีเหมือนกันหมดเลย
อืม
มันเลยไม่เกิดความแตกต่างทางความคิด
ค่ะ
อ่าฮะ
หรือภูมิปัญญาชาวบ้าน
เออ
อ๋อมันก็เหมือนกับทุกที่จะต้องมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะต้องมีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวขาหมูผัดไทยอะไรพวกนี้นะหอยทอด
อืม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  คือหน้าตามันเดิมๆใช่ไหมคะ
อย่างนั้นป่ะคะ
เออใช่ฮะคือทุกที่มีเหมือนกันอันที่หนึ่งอันนี้ไม่ได้ขัดแย้งอะไรแต่ว่า แต่ละที่อะต้องสร้าง character ให้โดดเด่นให้ได้
อืม
ยกตัวอย่างว่าจังหวัดนี้มีอะไร
อืม
จังหวัดนี้ก็
มีอะไรพิเศษอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
รัฐบาลหรือใช่ครับผู้ว่าหรือว่าส่วนองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต้องไปส่งเสริมเขา
ค่ะ
อืม
คือไม่ให้เขาเนี่ยไปเอาสิ่งแปลกปลอมจากที่อื่น มาเพิ่มเติมหรือมาเติมแต่ง
อืมอืมอืม
จนกลายเป็นเอกลักษณ์เดิมเนี่ยหายไป
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่
น่าเสียดาย
น่า เรียกว่าอะไร
เป็นตัวเองใช่ไหมคะ
ความเป็นตัวตน
อ่า
ค่ะ
ของท้องถิ่นนั้น
เอกลักษณ์ของชาติของ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
ท้องถิ่น
เวลาเราไป
อืม
ต่างประเทศเนี่ยสังเกตไหมครับพี่เวลาเราไปแต่ละชุมชนอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละเมืองเล็กๆนะฮะเขาจะมีเอกลักษณ์เล็กๆเล็กๆอยู่
อ๋อ อ๋อ จำได้แล้วค่ะอย่างเช่นที่บอกว่าผลไม้อย่างผลไม้
อาจารย์ขยับเข้าหน่อยก็ได้
เป็นฝรั่งใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นฝรั่งเนี่ยจะเป็นแถวเออ แถวแถวอะไรนะคะแถว อืมจำชื่อไม่ได้ <laughs> มันจะอร่อยมากอย่างส้มมังมดเนี่ยเห็นไหมคะใช่อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับไม่เป็นไรฮะ ครับ
อืม
ใช่ครับใช่ฮะ
อื
อืมค่ะ
ม
ก็ถ้ารู้เรารู้ว่าที่ไหนมีอะไรดี
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือจากนั้นก็คือเราก็ทำผลิตผลจากตรงนั้นนะครับ
อืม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 
ต่อยอดออกไปเป็นต้นว่าหนึ่งเราถ้าเรามีส้มเราอาจจะเอามาทำเป็นแยมส้ม
อ๋
ดีไหม หรืออาจจะมาทำเค้กส้มดีไหมคือต่อยอดจากผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมของเขา
อืม อ๋อขึ้นชื่อแต่ละที่แต่ละแห่ง
ถูกต้องครับคือไม่ควรที่จะเอาผลไม้หรือเอาสิ่งอื่นที่มันไม่ใช่อ่ะ
อืมไม่ใช่ของเรา
มาผสมผสานไม่ใช่ของเรา
เอออืม
แล้วก็สิ่งสำคัญคือพอทำไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าความแข็งแกร่งหรือต้นทุนของชุมชน แล้วคนก็จะเริ่มเห็นว่า ความมีคุณค่าจะเริ่มเกิดขึ้น
อืมอืม
แล้วพอทำแล้วมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเสน่ห์ของหมู่บ้านหรือชุมชนนั้น
ของหมู่บ้านของชุมชนค่ะ
ใช่
ๆถูกต้อง
ค่ะ
เออเรื่องจริงเลยนะ
แล้วก็
อือฮึ
คะ
ใช่ครับแล้วก็ที่เหลือคือ
อ่าฮะ
หน้าที่ของส่วนราชการก็คือเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการตลาด
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ดูเรื่องของแพคเกจจิ้งนิดหน่อย
อืม
อืม
แล้วก็
ที่พอที่ใส่
ใช่ครับแล้วก็แต่ละที่แต่ละที่ทำแบบนี้นะฮะแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ทุกคนก็บอกว่าถ้าจะไป กินส้มก็ต้องไปหมู่บ้านนี้ถ้าจะไป
บางมดอา <chuckles>
ทาน
เออทุเรียน
หอยก็ต้องไปที่นี่
เออ
ใช่ถ้าไปทานไก่
ใช่ใช่
ใช่
ย่างก็ที่นี่อะไรอย่างนั้นนะ
เอออย่างงั้น
ถูกต้องครับ เพราะว่า
อืม
เราสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือเสน่ห์
ค่ะๆ
เราต้องบอกว่า ทุกๆจุดเนี่ยมันคือสิ่งที่มีคุณค่า
อ
อือฮึ
ถ้าเรามองเห็นืสิ่งที่มีคุณค่าของเขาแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราคือแค่ไปสนับสนุน
ม ค่ะ
อย่าไป เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เขามี
อ๋อคือเขาเป็นอยู่
อือฮึ
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไป
อืมๆ
เอาเรื่องของเทคโนโลยีหรือเรื่องของศิลปะ ไปสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเขา
อือฮึ
เหล่านี้เขาก็จะอยู่ได้
อืมๆๆใช่
แล้วก็เขาก็จะรู้สึกว่ารักในสิ่งที่เขามี
ๆสิ่งที่เขามี
ถูกต้อง
ค่ะ
นี่คือวิธีการจัดการ
ก็คือ ให้ความรู้
ใช่ๆ
ถูกต้องถูกต้อง
นะคะ ผ่านการกระบวนการขั้นตอนที่เขามีวัตถุดิบอยู่แล้วมีความสามารถอยู่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยาก จะเน้นและย้ำเรื่องของอาหารไทย
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของอาหารไทยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยมันมากไปด้วย
อืม
เครื่องเทศและสมุนไพรและคุณประโยชน์มหันต์เลย
คุณค่าใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
อือฮึ
แล้วทีเนี้ย เรากลับมามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเข้าใจอยู่ว่าพ่อแม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าคือต้องทำมาหากิน
ค่ะ
และทีเนี้ยปล่อยให้ลูกๆเนี่ย
ให้ลูกๆกินเอง <chuckles>
กินเองพอกินเองปั๊บลูกๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นคุณค่าของความเป็นอาหารไทย
อืมๆๆ
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือลูกๆเนี่ยเริ่มที่จะไม่กินอะไรอะไรอยู่ที่บ้าน และก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่า
อือฮึ
อือฮึ
กลับไปเห็นอาหารที่อยู่ข้างนอกซึ่งถามว่าอาหารที่อยู่ข้างนอกมันอาจจะ เลือกไม่ได้ว่าดีหรือไม่
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตอนนี้ต้องบอกว่า สื่อต่างๆมีอิทธิพลกับเด็กสูงมาก
ใช่
ใช่ใช่สูงจริงๆ
เด็กเดี๋ยวนี้เล่นเกมกันแล้วก็บางที <coughs> พ่อแม่ญาติพี่น้องทำอาหารให้ไม่ยอมทานแต่ไปทานฟาสต์ฟู้ดข้างนอกมีไหมบางคนทุกมื้อเลยออกไปทานข้างนอก
ครับ เยอะมาก
ไม่ชอบอาหารไทยแล้ว
อือฮึ ไม่ชอบอาหารที่บ้านจัดไว้ให้
ใช่ครับแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรไหมครับพี่ก็คือว่า
อือฮึ
คือที่เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเขาวิจัยออกมาแล้วนะครับว่ามันไม่ได้มีส่วนในเรื่องของสร้างคุณค่าหรือคุณประโยชน์ให้ก
อืมั
บร่างกายเลย
อือฮึ
คือมันมีในเรื่องของกินแล้วรู้สึกรสชาติดี
ค่ะ
แต่ถามว่ารสชาติดี กับคุณค่ามันคนละประเด็นกันนะครับเพราะบางอันรสชาติอร่อยแต่ไม่มีคุณค่า
อืม
ก็มีบางอันรสชาติอร่อยและกินแล้วได้ประโยชน์กับร่างกายอันนี้เป็นเรื่องที่เวลาเราทานอะไรเราต้องคิดนิดนึง
ใช่ใช่
เพราะว่าเวลาเราทานอะไรปั๊บเนี่ยเราต้องบอกว่าคือไอ้ที่เราจะทานนะแป๊บเดียวเองแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทานมันจะอยู่กับเรา
อืม
ทุกๆมื้อทุกๆมื้อเลยและมันก็จะสะสมทุกวัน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 แล้วเป็นไรอะ
อืม
โรคก็
โรคภัย
อืมตาม
มาสวัสดีเราแหละ
อ่าฮะ
อ่า
ค่ะ